ต่อไปนางสาวเบญจาแสงจันทร์
เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันและคณะเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อเร่งรัดการแก้ปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่และพิจารณาศึกษาการทำเหมืองแร่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ จากกรณีปัญหาที่มีข้อกังวลของชุมชนของการประทานบัตรเหมืองแร่ทรายแก้วของบริษัทสินทรัพย์ธรรมชาติซึ่งได้ยื่นคำขอประทานบัตรเหมืองแร่ทรายแก้วในพื้นที่3ตำบล3หมู่บ้านของตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีพื้นที่รวมกันประมาณ600ไร่โดยที่ดินที่จะทำเหมืองแร่ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับชุมชนค่ะมีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นโดยรอบแปลงที่ดินนี้มากกว่า 3,000 คนนะคะ ท่านประธานคะดิฉันเข้าใจว่าการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เป็นสิ่งที่ดีและแน่นอนมันอาจจะนำมาซึ่งการเพิ่มรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นแต่การพัฒนาก็ต้องคำนึงถึงประเด็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ และต้องได้รับการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ค่ะ ท่านทราบไหมคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามีชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้คัดค้านการขอประทานบัตรเหมืองแร่ทรายแก้วแต่พวกเขาเหล่านั้นกลับถูกข่มขู่ถูกคุกคามทำให้ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวมาตลอดนะคะ ท่านประธานคะการข่มขู่การคุกคามการปิดปากหรือแม้แต่การห้ามพูดมันทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลใจค่ะว่าหากดำเนินการก่อสร้างเหมืองแร่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะจะก่อให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือไม่ จะมีผลกระทบด้านเสียงดังเกิดฝุ่นละอองที่เกิดจากการขุดตักดินตักทรายจะเกิดขยะที่เป็นพิษ กากอุตสาหกรรมที่เกิดจากการขุดตักดินทิ้งไว้และมีกากอุตสาหกรรมที่ทิ้งไว้หลังจากการทำเหมืองแร่หรือไม่ จะเกิดปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำบนดินที่อยู่ในคลองหนองบึงและน้ำบาดาลเนื่องมาจากการชะล้างทรายหรือไม่ จะทำให้ถนนชำรุดเสียหายบ้านเรือนทรุดตัวมีรอยแตกร้าวเนื่องจากการวิ่งของรถบรรทุกหรือไม่ อีกทั้งปัญหาในอนาคตที่จะตามมาก็คือว่าจะทำให้น้ำท่วมในฤดูฝนไหมหรือว่าน้ำจะไม่พอใช้ในฤดูแล้งหรือไม่ จะส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรในแนวพื้นที่โดยรอบโครงการหรือไม่และจะเกิดปัญหาในด้านคมนาคมที่ไม่สะดวกและไม่ปลอดภัยกับผู้ที่สัญจรไปมาต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ที่มีรถบรรทุกวิ่งตลอดเวลาในทุกๆวันหรือไม่ ทั้งหมดนี้นะคะชาวบ้านมีข้อกังวลถึงผลกระทบต่อระบบนิเวศค่ะกังวลเรื่องปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคปัญหามลพิษและฝุ่นที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ทรายแก้วปัญหาถนนเสื่อมโทรมจากรถบรรทุกและวิถีชีวิตของชุมชนที่มันจะต้องเปลี่ยนไปนะคะปัญหานี้จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อพี่น้องประชาชนเหล่านี้ดังที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่เคยได้รับคำตอบเลยค่ะและไม่เคยมีช่องทางและแนวทางในการแก้ปัญหาจากบริษัทเอกชนผู้ที่เป็นเจ้าของโครงการเลยนะคะ ท่านประธานคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าการทำเหมืองแร่ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนั้นหลายๆเหมืองนำมาซึ่งการพังทลายของหน้าดินดินถล่มบ้านเรือนพังทลายถนนพังชำรุดเสียหายและมีการแย่งน้ำจากชุมชนใช้ค่ะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนและที่ผ่านมากระบวนการชดเชยเยียวยาเป็นไปด้วยความยากลำบากมากนะคะหรือบางครั้งก็แทบอาจจะไม่มีเลย ถึงแม้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นต่อให้เราจ่ายเงินชดเชยให้ประชาชนไปเป็นล้านนะคะเราก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนกลับคืนมาได้ค่ะ ท่านเชื่อไหมคะทุกครั้งที่มีโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ โครงการเหล่านั้นเป็นโครงการที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงโครงการเหล่านั้นเป็นโครงการที่สร้างผลกำไรมหาศาลให้กับนายทุนค่ะแต่โครงการเหล่านั้นไม่เคยสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนไม่เคยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาไม่เคยสร้างความมั่นคงให้กับระบบนิเวศให้กับพวกเขาเลยด้วย ที่ผ่านมาเราเห็นแต่การพัฒนาที่มันไม่ยั่งยืนเห็นแต่การพัฒนาที่ไม่เห็นหัวประชาชนเห็นแต่การพัฒนาที่ไม่นับรวมพี่น้องประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาค่ะเราเห็นแต่การพัฒนาที่ไร้ทิศทางจริงๆนะคะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของโครงการเหมืองแร่ทรายแก้วคือ บริษัทเอกชนผู้ขอประทานบัตรเหมืองแร่มีนักธุรกิจระดับบิ๊กเนมเป็นกรรมการและถือหุ้นในบริษัทค่ะซึ่งปัจจุบันกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนในบริษัทนี้มีความสนิทชิดเชื้อกับนักการเมืองระดับบิ๊กตำแหน่งใหญ่โตในพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและก็ช่างเป็นความบังเอิญอย่างตั้งใจมากนะคะไม่ทราบว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่ที่นักการเมืองใหญ่บิ๊กเบิ้มคนนั้นก็นั่งเป็นประธานองค์กรสาธารณะป่าผืนใหญ่แห่งหนึ่งของ5จังหวัดในภาคตะวันออกซึ่งใกล้กับโครงการนี้ตั้งอยู่ค่ะ ดังนั้นท่านประธานคะอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าโครงการนี้กำลังจะสร้างผลกำไรอันมหาศาลให้กับนายทุนค่ะสร้างผลกำไรบนคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า โครงการขนาดใหญ่แบบนี้ท่านต้องยิ่งระวังให้มากนะคะเพราะว่าในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการป้องกันและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและลดผลกระทบต่อสุขภาพจากการทำเหมืองแร่ต้องมีการกำหนดเขตพื้นที่ buffer zone นะคะแล้วก็แนวกันชนพื้นที่ทำเหมืองให้ชัดเจนต้องไม่ไปทับซ้อนกับพื้นที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านด้วยนะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะท่านประธานคะดิฉันจะขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านร่วมกันสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่และพิจารณาศึกษาปัญหาการทำเหมืองแร่ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะ การประเมินต้องมีการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนการให้ประทานบัตรนะคะและต้องมีการควบคุมการปล่อยมลพิษมีการเฝ้าระวังการตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมมีแนวทางการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรวมทั้งการดำเนินการมาตรการทางกฎหมายเพื่อให้ผู้ก่อมลพิษเป็นผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายของพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะข้อสังเกตของการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการแก้ปัญหาการให้ประทานบัตรเหมืองแร่นี้ดิฉันจะติดตามการขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ค่ะและให้ประชาชนทุกท่านช่วยกันติดตามการทำงานและความจริงใจของผู้แทนของท่านด้วยว่าเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจะใส่ใจกับการรับฟังของพี่เสียงของพี่น้องประชาชนจะยอมให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ขึ้นมาหรือไม่เพื่อศึกษาผลกระทบการทำเหมืองแร่และสิ่งแวดล้อมและผลกระทบที่มีต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยส่วนดิฉันและพรรคก้าวไกลเรายืนยันและให้คำมั่นพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่ยอมปล่อยให้เสียงกระซิบของนายทุนบางคนดังไปกว่าเสียงตะโกนของพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ